ครับชื่อปารินทร์ ขันธหิรัญนะครับดูแลเป็นผู้จัดการใน sport brand ของ SCG นะครับก็คือการเอากีฬานะครับมาสร้างแบรนด์วันนี้ที่ได้มาร่วมกับสมาคมการจัดการกีฬานะครับก็มีทิศทางที่ดีเพราะว่าเรื่องของการกีฬาเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่ดีนะครับในการทำเรื่องสื่อสารไปถึงแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมนะครับถึงผู้คนในสังคมอย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะปัญหาที่เราคุยกันก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของ เทรนด์ของโลกครับที่มันจะไปเรื่องของ Green Community ต่างๆก็คิดว่าถ้าเรารวมพลังกันนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือกีฬาเนี่ยเป็นตัวกลางในการสื่อสารไปถึงผู้คนมันจะ powerful แล้วก็สร้าง Impact นะครับให้กับสังคมสามารถที่จะเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมให้เกิด action ต่างๆเพื่อช่วยโลกของเราได้อย่างดียิ่งเลยครับขอบคุณครับ